หลุมนรกนั่นแหละผม
ครับ
เฮ้ยช่วยจะเล่นน้ำอ้อยวะ
พร้อมยัง เดี๋ยวก่อนให้พี่ยิ้มสาธิตให้ดู
โอ้น่ะ
ดินก็ได้มา
ไอ้ดินก็ไปดินห้วยดินเล่นฝากตัวและใจ
ดินมา ครับ
มึงมาเปียนี่ว่าตัวอาจจะมึงเปียนะ
ปล่อยมือลงอันเลย ครับ ชึบ อย่างนี้แหละครับ เอาสามอันก่อน
เฮ้ย
สามอันสำรองแล้วก็สามอันลูกใหญ่
ไป
พรุ่งนี้มีธงใครหายไหมครับ
สามอัน
โมนี้โทรใครหายครับ
เริ่มสามอัน
มีธงใครหายไหมครับ ไม่ไอ้ฟังแซ่บหมอน
โทรมาให้มาติดต่อแจ้เจด้วยรหัสมาเนี้ยต้องเอาเพลงน้ำอ้อย
โอเค มาสำรองมา
หัวหน้าหมูนะธงหายมาหัวหน้าหมู
มา
เนี่ยไอ้เนี่ยมันเขาเล่นหรือไป
ครับ
อย่าเขาเล่น
มา
จุเปียมาบ่เปีย
อยู่ข้างล่างข้างล่างไป
เปียมาบ่เปีย
1 2 3ไปฮึบร้อยมือ
นี่แหละจริง
เยี่ยมคนที่หนึ่งผ่านคนที่สองมา คนที่สองมา รอก่อนรอก่อน
เราต้องตกผู้คนเล่นแล้วก่อนเสร็จแล้วค่อยเล่น
ครับ มา one two ปึ๊บโอ้
วันลงก็จะลง
โอ้รักษาโก
ปล่อยมือปึ๊บปล่อยมือ ปึ๊บ คนจะไป
มาจะสบายนะจะสาธิตนะ วินมายุ่งนี่ ลุ่มนรก
มา ปึ๊บ เฮ้ยโอเคผ่านมา
สะพานดู
จำลองเอาเลยแล้วกัน
น่ะ
รับนะรับนะ
หมอนต้องผ่าน
มาเลยค่ะ
ข้ามันตัวกูแก้ตัวสองหมูเด้ง
โอเค ต่อไป
หมูเด้ง
หมูเด้งหมูเด้งน้ำเนี่ยหมูเด้ง
เอารับนะคะปั๊บมาเลย โอเคปล่อยมือจึ๊บ
บ้านมาเปียเจ้าโหดหนอม
หน่อยไหม
ข้างบนจะเตรียมอ้วนละให้เข้ามา
ทิ้งห้นแล้วจะไปพูดก่อน
บนนะกัน ให้เข้ามาหน่อยเปียมา
เฮ้ย
ปล่อยมือฮึบโอเค
คุณต้องนอนไปแค่นั้น
ดูกันบางกล้องถ่ายวิดีโอ มาหมดแล้วยัง หมดแล้วมาแกมาเอามาให้คุณดิ ปึ๊บอันนี้เธอรับมา มาอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไหมได้ไหม
มันเล่นไปที่ปืน
ครูจะเอาไม้มาให้อาหารเสร็จปุ๊บเธอก็
เนื้อลงแกล้งหนอมีบนนี้นะ
มาข้ามมาฝั่งนี้โอเค
ยูโหข้ามนะ
มาฝั่งนี้นะรับไม้ให้ทันรับไม่ทันนะ มารับมาเลยโยนมาเลยโยนมาเลยปึ๊บ
แล้วถ่ายแล้วกันดู
เยี่ยมโอเค
ง
มาไปฝั่งโน้น
บาดกูจะให้พี่ชอบมาสูนมาเกียบประตูฮะ
ชอบดิไปดิ
เสียงเขาขวดแล้วนะ
ฝากไว้ที่คุณดูที่มิ้วอันนั้นน่ะฝากไว้ที่ครูกาวินก็ได้
โอ้
ให้ครูกาวินนั่นละ
มาน้องเต้
ปั๊บมา
เรียบร้อยไอ้มิวมึงเจอเรียบร้อย
โอเคพร้อม
ฝากโทรไว้กับผู้กำกับมึงเจอแล้วมึง
โดนเลยนะ ปึ๊บ ปึ๊บ
มิว
เจ๊พร้อม โดดแล้วนะฮึบโดดดิ
นี่ล่ะ
พร้อม
นี่ล่ะบอกแล้ว มันเป็นแผนของผู้กำกับ
โอเค
ยังไงล่ะโอ้โหดูนะหมู
เยี่ยม หมดหรือยังสำรอง หมดหรือยัง
พ่อแม่
พอเลย3 คน ปึ๊บ ได้เนี่ยเดี๋ยว
เจอละ
โพสไปเลย
อีก2 คน
เจออย่างเงี้ย
ฟังนะได้นะได้นะ ได้ไหมลองดูก่อนไม่เป็นไรน้ำหนักตัวเยอะ ปึ๊บโดดมา
ดำเลย
ได้แค่ไหนแค่นั้นเอาใหม่เอาใหม่อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งกำลังแขนนั่นดิหนึ่ง
กระโดด
สูงนั่นแหละนั่นแหละปั๊บมาเลยปึ๊บ
งอเข่างอเข่างอเข่าเร็ว
งอสิ
งอเข่า
จับสูงอีกหน่อยหนึ่ง
งอเข่าไว้งอเข่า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 
หันละหันละมาหนึ่งสองสาม ไม่เป็นไรโค้ดโค้ดโค้ดมา
ว่าลง
หนึ่งสองดีนะเคไม่ได้ดีนะเคเธอลบเลย ครับ โค้ด
ห้าตัวห้าพี่หนุ่มเว้ย
เร็ว
แม่งเดือค่าลงตัวไอ้เหี้ยเอ้ย
ครับ มา
ไอ้บอลยังซุปเปอร์แมนเลยเนอะ
โอเคโอเคมาสามารถลูกใหญ่มา
มาเลย
บังเพบังเพ บังเพ
มาก่อนจะไปก่อน
ไอ้ ข้อยังไปก่อน
มาฝั่งนี้สามารถลูกใหญ่มาฝั่งนี้
ได้มา
เฮ้
มาคิดไปก่อนนะทำมาเรื่องเลย
หลบให้พี่หน่อย ครับ
ข้อคนสุดท้ายอันนี้นะข้อแต่ละข้อ
โอ้คิดไปก่อนบอยแล้ว
มาเลย ดีมาฝั่งนี้ไงโดดนี่ อยู่ตรงนี้โดดลงมาจับเชือกปุ๊บข้ามไป
ต้องดูตัวอย่าง
เอ้ยถ้าทำนักไอ้เจ๋ง
โอเค ดูตัวอย่างใช่ไหม ใครดูตัวอย่างให้ดูอดินมาวันนั้นดิน ครูไม่มา
เฮ้ยเหี้ย
ข้อละเอียดที่เอา
อดิน ตัวอย่างมาพูดลงไปก่อน
มึงเปลี่ยนทำไมเจ๊
ตัวอย่าง
ย้ายเลยแหละนี้
เตรียมครัวเลยไปซ้อมตัวไปเลย
โอเคนะเอาลงไปลง
มาถึง
กำลังจะ
ไปลงไป
บอ
ปอนแล้วนะ
รอดอไอ้
ตัวอย่างป๊าบมา
รอดอ
จับปั๊บ
นี่เลยเดี๋ยวโค
ฮึบ ง่ายๆง่ายไหมผูโอเคเอาบอลมา
แต่ผมคงกินเยอะด้วยมา
มาก่อนเธอมาก่อน
หัว
หาว่าน่าจะขมำ ลงน้ำนี่มันต้องกลัว
เฮ้ยกลางจะไปยืนรับกล้องนะกล้องเป็นไอ้
นิ่งๆคุณจับได้โดดปุ๊บอันนี้เลยนะ คุณจะดึงมาเลยมาเธอนั่นแหละมันจะแล้วจะหนึ่ง หนึ่งสองสามปั๊บ จับไม่โดนนะ จับยังไงนะไม่โดนเลยอ่ะ
มันน่ากระโดดนี่แหละซอ
ดู
น่ากระโดดนี่หรอ
มาดิ จับไปดิ
จับเชือก
มันต้องมาแบ่งกัน
มา
จับเชือก
มันต้องนิ่งไม่นิ่งแล้วจับไม่โดนหนึ่งสองสามปั๊บปึ๊บมาดิหนึ่งสอง มันไม่นิ่งเห็นไหมเนี่ย อันตราย
โอ้เป็นข้อคุผม
มา
กว้างนี่นะกว้างนี่
ถึงแม่นอยู่แล้ว
กว้างนี้นี่ไอ้โพดนี้
แน่ใจแน่ใจนะเดี๋ยวก่อนนะครับ
นี่นี่
ถอดรองเท้าหน่อย
ว่ากาแกงอยู่นะ
เดี๋ยวหาบะม่อนจอดกูบ้านมา
แอนนะ
มาเดี๋ยวครูจะปล่อยนะไม่จับนะ พร้อมนะเดี๋ยวผมไม่จับนะโอเคพร้อมยังหนึ่งสองสาม ไม่ทันเลย
วิ่งเร็ว
คนต่อไป
กูต้องเอาทุกคนเลยนี่เนี่ยสถานดู
ฮะ
นุ
ภูวินจะเริ่ม
ซับนุ
วัด
เอาคนต่อไปใคร ดิวมาหัวหน้าหมู่
ภูวิน
เดี๋ยว
โอ้ยสู้ไปเดียวรอบหาก้าย
ไอ้เดียว
นะ
โคตรก้าปนกระหอน
เดียว
มาพร้อม
ลองโดนแบบวันนั้นนะบ่ะ
นี่
หนึ่งสองสามรอดอรอดอ
เราโดน
รอดอจะไม่ผ่านเราต้องข้ามไปฝั่งนู้นดิ
ข้ามมา
มาข้ามเอาไหม เอาข้ามไปฝั่งนู้นสิ พร้อมหนึ่งสองสามมาเลย
แล้วกูก็แบบกูมั่นใจเลยนะว่า
เดียว
เอา
โดนแบบวันนั้นอ่ะ
ไป
ภูวินจะจับแตน
มา อีกสามคน
เอาไอ้เสื้อเหลืองเนี่ยเด็ดๆหัว
ยิ้มไม่เป็นไรยิ้มตัวเยอะเอาให้ได้นะเธอแขนเธอกำลังแขนดีนะเธอน้ำหนักตัวมันเยอะ อันนี้ไม่ใกล้ไม่ใกล้
ไอ้เยี่ยมพอภูวินไม่ตัว
ใกล้มาใกล้
เอาเฮิร์นมันจะหุ่น
ไม่ได้ไม่ได้
พอภูวินไว้ให้
โดนแบบวันนั้นอ่ะ
เจียมันตัวเล็กมันได้อาเจีย
พี่ท่าก่อน
เดี๋ยวกูบ้านอยู่ห่างจากเชือกเกิน2 เมตรเกิน2 เมตร
เอามือนี่
ฮะ อันนี้ก็ได้นี่ก็ได้
เอามีดเจ๊ หัวโม่อะไรแหละ
ไอ้เจ๊มันจะเอาเลยต้องดูมัน ดูมันไอ้เจ๊
มาเลย
ตอนแก ตีไปเรียกว่าบ้านคนเนี่ยกูวินก็เต็มทีนะ
เรียกกูจะออกมา
ทุกคนร้องก็ได้
กูออก
ไม่เดี๋ยวล้มไม่คุณต้อง
เขาจ่อยเจ๊เขาจ่อยจับคอหรือเปล่า
ไปเดี๋ยวทำเขาไม่ทัน ไปเลยไปเลย มาน้องเขารอน้องเขารออยู่
ก็ได้ไอ้เจ๊มันหน้านะ
บินละ
ไปเลยไปเลยไปไป ไปเลยไปไปเลยปึ๊บ
หน้ากูยังมาแกล้งมันละ
ไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยนะ ยิ้มมา
ไว้อยากโดนจังเลยอ่ะโอ้ย
เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนเปียทุกคนนะ
เอา
เพชรเข้ามามา ยิ้มมา
มันโรยเบอร์ โรยเบอร์ อ้าวโห
มา
ขึ้นมันถ้าขึ้นโน่นมันจะโหนโดยแค่มันโม
เยอะคนเนี้ย ยกขึ้นมา โอเค
มาแล้ว
หมดแล้วใช่ไหม หมดยังหมดแล้วทีนี้แก้มืออีกรอบนึง
แก
เดี๋ยวที่ยังไม่เปียกน้ำเลยตั้งแถวเลยที่เดี๋ยวตั้งแถวรอ
โอเคครับ
ตั้งแถวเปียกแล้ว
พร้อม
กูตั้งแต่ป่า
หนึ่งสองสามมา
ไอ้เงี้ยบ้าน
ไม่ใช่เอากระบี่เอากระบี่จับใกล้เอากระบี่จับใกล้ กระบี่ไม่ใช่แน่นอนโอเคนะมันเหมือนนิ่งอันตรายหนึ่งสองสามไปฮึบ โอเค
ไอ้เจมาเปียแล้วปะม
ฮะ
ไอ้เจ๊เขาลงน้ำเอ๊ะ
เดี๋ยวมันก็จะต้องโดนข้างบน มา ตัวป้อนอย่าเลยเฮ้ย